บทที่สอง เจ้านายเล็กๆ ตอนที่หนึ่ง ไฮเดลเบิร์ก สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ประมาณสามเดือนหลังจากที่แพทย์ได้ถวายคำแนะนำให้เสด็จรักษาพระองค์ในต่างประเทศ ทูลหม่อมทรงพาครอบครัวออกจากกรุงเทพวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นอกจากแม่และข้าพเจ้าแล้วยังมีเนื่องจินตกุลพี่เลี้ยงของข้าพเจ้าซึ่งข้าพเจ้าได้ตั้งชื่อไว้ว่าแหนน เพราะคงเห็นว่าเนื่องนั้นออกเสียงยากชื่อใหม่นั้นน้องๆก็ใช้ตามข้าพเจ้าเพราะคงเห็นว่าเรียกได้สะดวกดีตั้งแต่เริ่มหัดพูด ถึงแม้ว่าในสมัยนั้นเมื่อเจ้าฟ้าเสด็จต่างประเทศจะไม่ต้องทรงมีผู้ตามเสด็จมากมายได้แก่องครักษ์เจ้าหน้าที่ศูนย์รักษาความปลอดภัย วงเล็บสรพตำรวจแพทย์พยาบาลมหาดเล็กข้าหลวงท่านก็ยังต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อยหนึ่งคนโดยมากจะเป็นข้าราชการกระทรวงต่างประเทศที่กำลังจะเดินทางไปรับตำแหน่งหรือผู้ที่กำลังกลับมาบ้านการหาผู้ตามเสด็จเจ้านายนั้นไม่ง่ายนักจึงอนุโลมว่าผู้ตามเสด็จนั้นจะเป็นนักเรียนที่กำลังออกไปเรียนต่างประเทศหรือที่กำลังกลับมาเยี่ยมบ้านหรือเรียนจบแล้วก็ได้ในคราวนี้ผู้ที่ตามเสด็จในตำแหน่งนี้ก็คือพระยาชนินทรภักดีซึ่งเป็นผู้ที่เคยตามเสด็จมาแล้วหลายครั้งนอกนั้นยังมีนักเรียนทุนส่วนพระองค์คนหนึ่งชื่อนายบุญชัยณป้อมเพชรซึ่งทรงพระกรุณาให้ไปเรียนแพทย์ที่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลังการเดินทาง ยี่สิบแปด วัน เราก็ไปถึงเมืองมาเซย์ในประเทศฝรั่งเศสและได้ต่อรถไฟไปปารีสเลย เราพักอยู่ที่สถานทูตไทยประมาณสองสัปดาห์แล้วจึงเดินทางไปเมืองไฮเดลเบิร์กโดยรถไฟ ถึงไฮเดลเบิร์กในตอนบ่ายของวันที่สิบหกสิงหาคม แม่คงเหนื่อยพอใช้เพราะเวลานั้นมีครรภ์อยู่เกือบแปดเดือนแล้วเราพักอยู่ก่อนที่โรงแรมชลอสซึ่งอยู่บนยอดเขาสูงกว่าปราสาทเมืองไฮเดลเบิร์กวันรุ่งขึ้นของวันที่ไปถึงทูลหม่อมก็เสด็จไปหานายแพทย์ไฟเนอร์ซึ่งทางสถานทูตไทยณกรุงเบอร์ลินได้นัดตามที่ทรงขอไว้แล้วนายแพทย์คนนี้มีความเห็นตรงข้ามกับนายแพทย์คนอื่นๆที่เคยได้ตรวจทูลหม่อมมาแล้ว เพราะอาการไม่หนักหนานักแต่พระสิริรูปอ่อนแอทรุดโทรมทั่วไปไม่มีความจำเป็นเสด็จเข้าโรงพยาบาลแต่ต้องรักษาด้วยยาและคอยดูผล ทูลหม่อมอยากจะทรงเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นและมีลายพระหัตถ์ว่าการตรวจและการรักษาเป็นที่พอใจมาก เราได้ลงภูเขาในวันที่สิบสองกันยายนเพราะว่าอากาศเมืองนี้หนาวและแฉะทำให้การอยู่ที่ชลอสโฮเทลนี้ไม่รู้จะสบายและมีความจำเป็นที่จะต้องไปหาท่านศาสตราจารย์ในเมืองทุกวันการไปมาไม่สะดวกฉันจึงได้จัดการย้ายไปอยู่ที่โฮเทลวิกตอเรียและโรงแรมก็จะปิดตามที่แม่จำได้ส่วนแม่นั้นได้เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลของเมืองไฮเดลเบิร์กแล้วตั้งแต่วันที่สิบกันยายนเพราะว่าหมอของท่านได้บอกว่าคงจะคลอดวันที่สิบสี่หรือสิบห้ากันยายน ต้องรอจนถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบกันยายน สอง พันสี่ร้อยหกสิบแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที หม่อมเจ้าชายองค์เล็กๆน้ำหนักประมาณ สองกิโลกรัมครึ่ง จึงได้ประสูติ แม่อธิบายว่าการที่องค์เล็กเช่นนี้คงเป็นเพราะทูลหม่อมไม่ทรงสบายมาในตลอดปีก่อนที่พระโอรสจะประสูติ ดังที่เคยมีลายพระหัตถ์ไว้ก่อนถึงหม่อมเจ้าดำรัสดำรง แม่สังวานได้เข้าไปอยู่โรงพยาบาลคอยการคลอดบุตรแต่วันนี้คาดว่าจะออกราววันที่สิบสี่หรือสิบห้าคลอดเมื่อใดแล้วฉันจะได้โทรเลขรายงานถึงเธอส่วนทางเมืองไทยฉันเองก็จะบอกไปเป็นทางส่วนตัว ทูลหม่อมได้ส่งโทรเลขไปบอกข่าวนี้ถึงอัครราชทูตที่เบอร์ลินเป็นทางการและโทรเลขส่วนพระองค์ถึงสมเด็จพระพันวษาพระชนนีของพระองค์และพระอัยยิกาของหม่อมเจ้าที่เพิ่งประสูติสมเด็จพระพันวษาทรงดีพระทัยมากดังที่ทรงมีลายพระหัตถ์ถึงพระองค์เจ้าไตรทศประพันธ์ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด หลานฉันเกิดแล้วเมื่อวันอาทิตย์เช้าพอฉันตื่นนอนเห็นโทรเลขก็นึกรู้ว่าคงบอกมาว่าหลานเกิดฉันคลี่อ่านจนมือสั่นที่ปลื้มใจมากก็เพราะเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นให้เธอโทรเลขต่อไปว่าฉันดีใจเหลือเกินที่หลานเกิดเป็นผู้ชายและวันที่ยี่สิบด้วย การที่ทรงดีพระทัยว่าเป็นวันที่ยี่สิบนั้นก็เพราะเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระราชสวามี ตอนนั้นคงมีความไม่แน่ใจว่าเป็นพระโอรสหรือพระธิดาเพราะว่าพระองค์เจ้าไตรทศได้ทรงมีโทรเลขไปถึงอัครราชทูตที่เบอร์ลิน ส่งวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนและได้รับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนว่า โปรดยืนยันว่ามาดามสงขลาได้คลอดลูกชายลูกชายเพราะว่าโทรเลขของท่านไม่สมบูรณ์และไม่ชัด และท่านทูตหม่อมเจ้าดำรัสทรงตอบโดยโทรเลขส่งวันที่ ยี่สิบสี่ ว่าตอบโทรเลขลงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนของท่าน หม่อมได้คลอดลูกชาย ข้าพเจ้าเองจำเหตุการณ์สำคัญนี้ไม่ได้เลยเพราะอายุเพียงสองขวบสี่เดือนแต่คงยินดีอย่างมากที่ได้น้องซึ่งคงไม่เป็นเรื่องธรรมดานักเพราะในหลายครอบครัวลูกคนโตมักจะอิจฉาน้องที่อ่อนกว่าไม่มากนักเพราะพ่อแม่มักให้ความสำคัญแก่ลูกคนใหม่ แต่ทูลหม่อม แม่และแหนนคงได้อธิบายเรื่องน้องที่จะเกิดไว้อย่างดีข้าพเจ้าจึงรู้สึกรักและอยากช่วยเลี้ยงน้อง เมื่อข้าพเจ้าเกิดทูลหม่อมมิได้ทรงขอพระราชทานนามให้ข้าพเจ้าทันทีเมื่อเสด็จไปจดทะเบียนเกิดได้ทรงใช้เดือนที่ข้าพเจ้าเกิดกรอกลงไปเป็นชื่อดังนั้นชื่อในสูติบัตรอังกฤษก็คือเม แต่สำหรับพระโอรสองค์แรกนั้นคงไม่เป็นการสมควรอย่างยิ่งที่ทรงมีพระนามภาษาเยอรมันในสูติบัตร ทูลหม่อมจึงทรงขอให้ท่านทูตส่งโทรเลขไปยังกระทรวงการต่างประเทศที่กรุงเทพว่า ตามกฎหมายของประเทศมีความจำเป็นต้องทำสูติบัตรให้โอรสของเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลาจึงทรงขอให้สมเด็จพระพันวษาทรงพระกรุณาขอพระราชทานนามพระโอรสจากพระเจ้าอยู่หัวจะเป็นพระกรุณา ถ้าจะส่งนามมาได้ก่อนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน คำตอบทางโทรเลขมาถึงสถานทูตไทยที่เบอร์ลินวันที่ สิบสาม ตุลาคม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามหม่อมเจ้าที่เพิ่งประสูติว่าอนันทมหิดล ในระหว่างนั้นแพทย์ได้พบว่าพระยาชนินทรเป็นมะเร็งที่กระเพาะปัสสาวะ ทูลหม่อมจึงทรงพระดำริว่าจะทรงพาพระยาชนินทรไปรักษาตัวในประเทศอังกฤษเพื่อที่คนไข้และแพทย์จะได้พูดภาษาเดียวกันรู้เรื่อง การเดินทางไปลอนดอนนั้นมีพระประสงค์จะแวะไปที่ปารีสก่อนก่อนนั้นขณะที่ยังประทับอยู่ที่ไฮเดลเบิร์กทูลหม่อมได้ทรงมีลายพระหัตถ์เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม ไปถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตไปพักฟื้นและค่อยๆปรับพระสุขภาพให้เป็นปกติที่สหรัฐอเมริกาซึ่งมีภูมิอากาศหลายชนิดให้เลือกให้เหมาะสมกับพระองค์ ในขณะเดียวกันนั้นจะทรงมีโอกาสเรียนต่อทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วย ดังนั้นเมื่อถือว่าการรักษาพระองค์ของนายแพทย์ไฟเนอร์จบลงแล้วแม่และลูกชายแข็งแรงพอที่จะเดินทางได้เราได้ออกเดินทางไปปารีสกันโดยรถไฟวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด และเมื่อไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนก็ไปพักที่สถานทูตไทยเลขที่ แปด ถนนเกลิส แต่รุ่งขึ้นวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคตโดยยังไม่ได้โปรดเกล้าประการใดในเรื่องขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเสด็จสหรัฐอเมริกา วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ทูลหม่อมเสด็จไปส่งพระยาชนินทรที่ลอนดอน เมื่อเสด็จกลับมาปารีสแล้วก็ตกลงพระทัยที่จะเสด็จกลับเมืองไทยเพื่อถวายพระเพลิงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามพระบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด โดยไม่ทรงพาหม่อมพระโอรสและพระธิดาไปด้วย เสด็จออกจากปารีสไปอังกฤษในวันที่ สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เพื่อทรงลงเรือที่เมืองเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ สิบห้า มกราคมและถึงกรุงเทพในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ในการเดินทางครั้งนี้พระยาชนินทรได้ตามเสด็จกลับเมืองไทยด้วย